นำคำปฏิญาณ นะครับ เมื่อกล่าวคำปฏิญาณจบก็จะกลับเข้าแถว นะครับได้กรุณาทราบในการประกอบพิธีต้อนรับและก็เปิดการฝึกทหารใหม่รุ่นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผลัดที่สอง ครับตอนนี้ในส่วนของน้องๆทหารใหม่และก็ทีมงาน เราดู จาก ศาลาพิธีนะผู้ร่วมพิธีตรงนี้นะครับถ้าไล่จาก
แสดงความเคารพ ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สี่สิบสี่ ห้า ยกอก อึ๊บ
ครับเชิญผู้ร่วมพิธียืนตรงครับ
ผมร้อยโทธรรมสิทธิ์วิชิตเป็นผู้ควบคุมแถวได้นำกำลังพลหน่วยฝึกทหารใหม่ทั้งสามหน่วยฝึกมากระทำพิธีต้อนรับและเปิดการฝึกทหารใหม่ผลัดที่สองประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีจำนวนยอด สามร้อยสี่สิบห้า นายครับ
ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สี่สิบสี่ ประธานในพิธีที่เคารพ ตามคำสั่งกองทัพบกเฉพาะที่ หนึ่งสี่สามเก้าทับกันยายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เรื่องการฝึกประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อให้เป็นไปตามระเบียบหลักสูตรการฝึกทหารใหม่ ของกรมยุทธศึกษาทหารบก และเป็นขวัญและกำลังใจให้กับทหารใหม่ที่รับราชการอยู่ในกองประจำการ สาม เพื่อปลูกฝังให้มีกิริยามารยาทที่ดีงาม เป็นผู้มีระเบียบวินัย เป็นพลเมืองดีของประเทศ เพื่อให้เป็นที่เลื่อมใสศรัทธาของประชาชน และความรับผิดชอบของทหารในทุกกรณี ต่อไปจะเป็นการกล่าวต้อนรับทหารใหม่จากพลทหารปีสอง และกล่าวและการกล่าวของทหารใหม่ให้โอวาทในพิธีต้อนรับและกล่าวเปิดการฝึกทหารใหม่ รุ่นปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผลัดที่สอง ต่อไปครับ
ตัวแทนของทหารเก่า ขออนุญาตกล่าวต้อนรับน้องๆทหารใหม่ครับสวัสดีน้องทหารใหม่ที่รักทุกคนพี่มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้เป็นตัวแทนกล่าวต้อนรับ น้องๆซึ่งพี่ทราบดีว่าแต่อย่างไรก็ตามเมื่อน้องๆทุกคนได้สัมผัสในสิ่งต่างๆช่วงระยะหนึ่ง ความรู้สึกเหล่านั้นก็จะหายไป จะมีแต่ความภาคภูมิใจในตัวน้องๆเอง ทุกคนนี้ ที่ยืนอยู่ขณะ ที่นี้ด้วยอย่างยิ่งและขอ อารัธนาคุณพระคุณศรีรัตนตรัย อัญเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่น้องๆทหารใหม่นับถือจงบันดาลให้น้องๆทหารใหม่มีกำลังกายที่แข็งแรงพร้อมที่จะรับการฝึกอบรมเพื่อเป็นทหารที่ดีมีประสิทธิภาพ พร้อมที่จะปกป้องผืนแผ่นดินไทยและประชาชนคนไทยให้อยู่ร่มเย็นเป็นสุข สืบทอดถึงลูกหลานของพวกเราต่อไป
ครับนั่นคือแถว เมื่อกลับเข้าประจำแถวเสร็จเรียบร้อยผู้คุมแถวจะสั่งแถวตรง นะจากนั้น ทหารใหม่ก็จะออกมา กล่าวคำ ครับซึ่งผู้แทนน้องๆทหารใหม่ก็คือพลทหาร
เรียนผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สี่สิบสี่ ผู้บังคับบัญชาและพี่ฐานเก่าทุกท่านครับกับผมพลทหารธีรพัฒน์น้อยนาค เป็นตัวแทนทหารใหม่รุ่นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผลัดที่สอง มีความรู้สึกภูมิใจและปลาบปลื้มใจ ในความอบอุ่นที่ผู้บังคับบัญชาให้ความสำคัญกับพวกกระผม ที่ได้จัดพิธีต้อนรับพวกกระผมในวันนี้ จึงขอให้เพื่อนเพื่อนทหารใหม่กล่าวคำปฏิญาณตามข้าพเจ้า ข้าพเจ้า ขอให้สัตย์ปฏิญาณว่า ข้าพเจ้า จะจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา และองค์พระมหากษัตริย์ ข้าพเจ้า จะปฏิบัติตามคำสั่งของผู้บังคับบัญชา และระเบียบของกรมกองอย่างเคร่งครัด ข้าพเจ้า จะอยู่ในศีลธรรมข ของศาสนา และจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดให้โทษทุกประการ ต่อผู้บังคับบัญชา ผู้ฝึก อย่างสุดความสามารถ ข้าพเจ้า จะไม่ขาดหนีราชการ จากกรม กอง และสนามรบ เป็นอันขาด ด้วยคำกล่าวคำสัตย์นี้ขอความสุขสวัสดีจงมีแก่ข้าพเจ้าและเพื่อนเพื่อนทหารใหม่ทุกคนในทุกสิ่งทุก
ปฏิญาณของน้องๆทหารใหม่ นะครับที่ได้กล่าวปฏิญาณต่อท่านประธานและก็ผู้ร่วมพิธี ซึ่งทั้งน้องทหารปีสองและก็ทหารใหม่นั้นในปีนี้ก็จัดจากหน่วยฝึกทหารใหม่กองพันทหารปืนใหญ่ที่ยี่สิบห้ากรมทหารปืนใหญ่ที่ห้า ลำดับต่อไปเจ้าหน้าที่เชิญใหม่เข้าประจำจุดบนแท่นรับการ
ข้าราชการ และทหารกองประจำการที่รักทุกท่าน ผมรู้สึกเป็นเกียรติและยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้มีโอกาสมาเป็นประธาน ในพิธีต้อนรับและเปิดการฝึกทหารใหม่ รุ่นปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผลัดที่สอง ของค่ายเขตอุดมศักดิ์ในวันนี้ ในนามของข้าราชการ ค่ายเขตอุดมศักดิ์ รู้สึก ภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งที่ ทหารใหม่ทุกนาย แสดงเจตจำนงเข้ามารับใช้ชาติ ด้วยการเป็นทหารกองประจำการ พวกเราทุกคนถือว่าทหารใหม่คือผู้เสียสละอย่างแท้จริง นับตั้งแต่วันแรกที่เดินทางเข้ามา ภายในค่ายเขตอุดมศักดิ์แห่งนี้ ก็ ขอให้ถือเสมือนว่า เป็นบ้านแห่งที่สอง ที่ทุกคนจะได้พักอาศัยอย่างอบอุ่น ทหารมีความรู้ติดตัวไม่ว่าจะเป็นความรู้สายสามัญ และสายอาชีพ รวมถึงการสนับสนุน ให้ผู้ที่มีความรู้ความสามารถ ได้เข้าศึกษาความสำคัญในภาระหน้าที่ของกองทัพบก และหน้าที่ที่ทุกคนจะต้องมีต่อประเทศชาติทั้งสองประการนี้ มีความสัมพันธ์เกี่ยวเนื่องกันเพื่อปฏิบัติตนอยู่ในกรอบวินัย ระเบียบข้อบังคับต่างๆมีความ ก็ ฟังแล้วน่าชื่นใจนะสำหรับทหารใหม่ในผลัดนี้ นะครับก็ขอให้น้องๆต่อหน้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในค่ายเขตอุดมศักดิ์แห่งนี้ สุดท้ายนี้ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี และเสด็จในกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ ได้โปรดดลบันดาลพระราชทานพรจงมีพระนามัยสมบูรณ์แข็งแรง มีจิตใจที่มั่นคง ปลอดภัยจากการฝึกและ ภัยอันตรายทั้งปวง บัดนี้รุ่นปี สองพันห้าร้ หกสิบเจ็ด ผลัดที่สอง ณ บัดนี้
ครับเจ้าหน้าที่รับ
ยกอกอัพ มือลง ลง ตามระเบียบ ครับ
ครับจากนั้นท่านประธานจะลง ครับซึ่งท่านประธานพร้อมคณะนะครับกำลังเดิน ทางไปพบปะน้องๆ ทหารใหม่นะจากหน่วยฝึกทหารใหม่กองร้อยมณฑลทหารบกที่
ผ่านมาสองสัปดาห์
สี่สิบสี่ ครับ
ได้ไหม เป็นเป็นอาหารไม่ใช่เรื่องคนขออนุญาตตอบครับ ได้ไหม เหนื่อยไหม ไม่เหนื่อยครับ
ที่ยี่สิบห้ากรมทหารปืนใหญ่ที่ห้า นะครับ ซึ่งก็มีร้อยโททันพิสิทธิ์พิจิตรครับทำหน้าที่เป็น ผู้ฝึกนะครับ ตอนนี้ท่านประธานในพิธี
หน้า
ครับเชิญผู้ร่วมพิธี
ยกอก
ยืนตรง
อัพ
ครับ
มือลง